คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จัดกิจกรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนต้นแบบ Familiarization Trip หรือ FAM Trip ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้โครงการ การพัฒนาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เครื่องปั้นดินเผาต่อการส่งเสริมอัตลักษณ์และสินค้าเชิงวัฒนธรรม วิถีชีวิตชุมชน บ้านด่านเกวียนยกระดับศักยภาพเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมหลัก สาม การพัฒนาและขับเคลื่อนกลไกการจัดการเครือข่าย เพื่อเพิ่มมูลค่ารูปแบบการท่องเที่ยวโดยชุมชน และยกระดับศักยภาพชุมชน ที่เน้นอัตลักษณ์ ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมท้องถิ่น ในจังหวัดนครราชสีมา ด้วยแนวคิดการท่องเที่ยว เชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมเป็นฐานโดยมีคณะนักศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ซึ่งเป็นคณะนักศึกษาจีน จากเมืองเจิ้งโจว มณฑลเหอหนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน ร่วมกิจกรรมท่องเที่ยวโดยชุมชนต้นแบบ FAM Trip ด่านเกวียน ร่วมด้วยผู้แทนสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.สำนักงานนครราชสีมา สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา และสื่อมวลชน นายชรินทร์เปลี่ยนกระโทก นายกเทศมนตรีตำบลด่านเกวียน ร่วมต้อนรับผู้ร่วมกิจกรรม จุดเริ่มต้นหมุดที่หนึ่ง ศูนย์เรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน เทศบาลตำบลด่านเกวียน พร้อมจัดแสดงรำบูชาดินและขอขมาแม่พระธรณี โดยสภาวัฒนธรรมอำเภอโชคชัย จากนั้นผู้ร่วมกิจกรรมเดินทางโดยรถรางนำเที่ยวไปยังหมุดที่สอง บ้านช่างศิลป์ นายเมียนสิงห์ทะเล ชมการสาธิตและทดลองปฏิบัติการทำเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน หมุดที่สาม วัดด่านเกวียน ชมการสาธิตและทดลองตำข้าวด้วยครกโบราณ ข้ามสะพานไม้ร้อยใจ ซึ่งชาวด่านเกวียนสร้างขึ้น เพื่อใช้ข้ามลำน้ำมูล จากนั้นเดินต่อไปยังทุ่งธรณีสงฆ์ ดงคนด่าน ดินแดนพุทธธรรม ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิต และวิถีแห่งธรรมของชุมชนด่านเกวียน ซึ่งมีป่าไผ่ที่ร่มรื่น รับประทานอาหารกลางวันกับเมนูอาหารพื้นถิ่น วิถีถิ่นคนริมมูลด่านเกวียน ในบรรยากาศชายทุ่ง พร้อมด้วยการแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่น รำโทน และปิดท้ายกิจกรรมหมุดที่สี่ โค้งพันล้าน แหล่งผลิตสินค้าแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งในด่านเกวียน ชมการปั้นและเตาเผาแบบโบราณ ชมการสาธิตและทดลองปฏิบัติการ ทำเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนเชิงสร้างสรรค์ ออโต้ฟาร์มสตูดิโอ การสร้างสรรค์ชิ้นงานที่บอกเล่าเรื่องราวและการสร้างงานศิลปะที่รักษาสิ่งแวดล้อม จาก Sand Art from Earthenware พร้อมเรียนรู้วิธีการทำข้าวต้มผัดโบราณ ปราโมท ฐิติวงศ์ฤทธิ์ สวทนครราชสีมา รายงาน
เด้เนาะ แถวกระโทก
เนี่ยแล้วนี่ผมไหม สูงมาเลยใช้สู้